สวัสดีครับ หลายคนคงใจหายกันน่าดูเลยนะครับ ที่เห็นหุ้น SOFI ดิ่งลงอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา จนเกิดคำถามตัวโตๆขึ้นมาว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังเรื่องนี้กันครับ ค่อยๆ แกะรอยไปทีละชั้น เพื่อหาคำตอบที่ซ่อนอยู่ครับ
คำถามสำคัญที่สุดในใจนักลงทุนตอนนี้เลยก็คือ เกิดอะไรขึ้นกับ SOFI ทำไมหุ้นถึงร่วงเอาๆ ทั้งที่ดูเหมือนว่าพื้นฐานบริษัทก็ยังดีอยู่ ไม่มีข่าวร้ายอะไรออกมาเลย เรื่องนี้มันมีอะไรซับซ้อนกว่าที่เราเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ
เนี่ยแหละครับคือปมปริศนาของเรื่องนี้เลย คือราคากับพื้นฐานมันกำลังสวนทางกัน ซึ่งจริง ๆ แล้วคำตอบของเรื่องนี้มันซ่อนอยู่ใน 3 ปัจจัยหลักครับ ที่เราต้องค่อยๆ ปอกเปลือกออกทีละชั้นๆ เหมือนหัวหอมเลย ถึงจะเห็นภาพรวมทั้งหมด
เอาละครับ มาเริ่มกันที่เปลือกชั้นนอกสุดกันก่อนเลย จุดเริ่มต้นของความกังวลในรอบนี้เนี่ย มันมาจากข่าวลือที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วมากๆในโซเชียลมีเดีย คือมันเหมือนการโยนหินลงไปในน้ำนิ่ง ๆ เลยครับ สร้างแรงกระเพื่อมทันที
ข่าวลือที่ว่าก็คือมีคนตาดีไปเห็นว่าลิงก์แนะนำจากเว็บของ SOFI ที่เคยส่งต่อไปยัง BitGo ซึ่งเป็น partner ด้านคริปโตที่สำคัญมากเนี่ย มันหายไป แค่นั้นแหละครับ ตลาดก็ตีความกันไปไกลเลยว่า สงสัยจะเลิกคบกันแล้ว ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงขึ้นมานะ โอ้โห นี่คือข่าวร้ายสุดๆสำหรับแผนธุรกิจคริปโตของ SOFI เลยครับ
แต่พอเราลองไปเช็คข้อมูลกันจริง ๆ จังๆนะครับ ข่าวลือที่ว่าเนี่ยพังทลายลงง่ายๆเลยครับ อย่างที่เห็นในสไลด์นี้เลย ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ต่างๆ บนหน้าเว็บทางการ หรือแม้แต่หน้าเว็บของทาง BitGo เอง ทุกอย่างยังคงยืนยันชัดเจนครับว่าความร่วมมือทางธุรกิจยังคงอยู่ดี ไม่ได้หายไปไหน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ใช่การตัดความสัมพันธ์ครับ แต่มันคือการเคลียร์พื้นที่เพื่อเตรียมการกลับมาครั้งใหญ่ต่างหาก คือ SOFI เขากำลังยกเครื่องบริการคริปโตใหม่ทั้งหมดเลย เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับปี 2025 ซึ่งจะมีการนำเทคโนโลยีล้ำๆ อย่าง Lightning Network เข้ามาใช้ด้วย พูดง่ายๆคือเป็นก้าวที่ใหญ่กว่าเดิมมากครับ
โอเค พอเราปัดฝุ่นเรื่องข่าวลือทิ้งไปได้แล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้น ทีนี้เรามาดูกันที่ชั้นที่ 2 กันครับ ซึ่งก็คือปัจจัยทางเทคนิคของตัวหุ้นเอง แล้วก็ภาพรวมของเศรษฐกิจที่กำลังกดดันตลาดอยู่ตอนนี้
เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหุ้น SOFI มันวิ่งขึ้นมาแบบ โอ้โห ร้อนแรงสุดๆเลย จากราคาประมาณ 15 ดอลลาร์พุ่งไปแตะระดับ 30 กว่าดอลลาร์ได้ ซึ่งในโลกของการลงทุนแล้วเนี่ยการขึ้นที่ร้อนแรงขนาดนี้ มันก็มักจะตามมาด้วยการปรับฐาน เพื่อพักหายใจเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
แล้วตารางนี้มันก็เหมือนมาช่วย confirm ภาพนั้นเลยครับว่า เฮ้ย นี่มันอาการพักเหนื่อยตามตำราเป๊ะๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการลงมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 10 สัปดาห์หรือว่าค่า RSI ที่คลายความร้อนแรงลงมา ที่สำคัญมากๆ คือ ปริมาณการขายมันไม่ได้สูงผิดปกติเลย ซึ่งมันบอกเราว่านี่ไม่ใช่การเทขายแบบตื่นตระหนกของรายใหญ่ครับ
เอาละครับ มาถึงชั้นที่ 3 ซึ่งเป็นชั้นที่ใหญ่ที่สุด นั่นก็คือสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจมหภาค ตัวเลข 4.1 ถึง 4.2%ที่เห็นอยู่นี่คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีที่พุ่งสูงขึ้นมา ซึ่งเจ้าตัวเลขนี้แหละครับ คือตัวการสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นโดยตรงเลย พูดง่ายๆก็คือ SOFI ไม่ได้โดนอยู่คนเดียวครับ แต่เหมือนกับเรือทุกลำในทะเลตอนนี้กำลังเจอพายุลูกเดียวกันอยู่ คือพอสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างพันธบัตรให้ผลตอบแทนสูงขนาดนี้ เงินทุนมันก็ไหลออกจากสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นเติบโตเป็นธรรมดา ไม่ใช่แค่ SOFI นะครับ แต่กลุ่มฟินเทคโดนกดดันกันทั่วหน้าเลย ทีนี้พอเราแหวกปัจจัยภายนอกที่เป็นเหมือนเปลือกนอกออกไปหมดแล้ว เราจะมาดูกันที่หัวใจ หรือแก่นแท้ของเรื่องจริง ๆ ครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือแผนธุรกิจที่แท้จริงของ SOFI ที่ตลาดอาจจะกำลังมองข้ามไปในตอนนี้
เนี่ยแหละครับ คือพิมพ์เขียวสำหรับอนาคตที่ SOFI กำลังสร้างอยู่ คือเขาไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ นะครับ แต่กำลังสร้างอาวุธใหม่ ๆ เพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นการกลับมาลุยตลาดคริปโตแบบอัปเกรดใหม่หมดจดด้วยเทคโนโลยีล้ำๆ การเพิ่มบริการเทรดออปชันเพื่อดึงดูดนักลงทุนกลุ่มใหม่ และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือการเติบโตของธุรกิจ B2B อย่าง Galileo และ Technisys ที่เป็นเหมือนเครื่องยนต์เบื้องหลัง ให้กับสถาบันการเงินอื่น ๆ อีกเพียบเลยครับ
เอาละครับ มาถึงตรงนี้แล้ว เราก็เหมือนมีชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ครบทุกชิ้นแล้ว ทีนี้เรามาลองประกอบภาพทั้งหมดเข้าด้วยกันดูนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไงกันแน่
สไลด์นี้สรุปทุกอย่างได้ดีมากๆเลยครับ คือมันแยกให้เราเห็นชัดๆเลยระหว่างเสียงรบกวนในระยะสั้น ที่มีทั้งข่าวลือ การปรับฐานทางเทคนิค และแรงกดดันจากเศรษฐกิจ กับอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นสัญญาณที่แท้จริงในระยะยาว นั่นก็คือแผนธุรกิจที่แข็งแกร่ง และยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างเต็มกำลัง
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปภาพรวมทั้งหมด ก็คือการปรับตัวลงของราคาหุ้นในครั้งนี้ มันดูเหมือนจะเป็นการกดปุ่มรีเซ็ตทางเทคนิค เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการวิ่งรอบใหม่มากกว่า ไม่ใช่สัญญาณของปัญหาในเชิงพื้นฐานเลย ในขณะที่แผนการเติบโตของบริษัทยังคงเดินหน้าตามแผนที่วางไว้ทุกอย่างครับ และนั่นก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยข้อคิดที่น่าสนใจมากครับ คือแหล่งข้อมูลที่เรานำมาวิเคราะห์ เขาชี้ว่าช่วงเวลาแห่งการพักตัวแบบนี้ อาจไม่ใช่เพราะหุ้นหมดแรงนะครับ แต่เป็นการหยุดเพื่อสะสมพลัง เตรียมพร้อมสำหรับการพุ่งทะยานครั้งสำคัญในอนาคต ซึ่งขับเคลื่อนโดยโครงสร้างธุรกิจใหม่ๆ ที่บริษัทกำลังสร้างขึ้นมาสำหรับปี 2025 และปีต่อๆไปนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ต้องขอแจ้งให้ทราบ ตามที่แหล่งข้อมูลระบุไว้นะครับว่า การวิเคราะห์ทั้งหมดนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลประกอบการพิจารณาเท่านั้น และไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดครับ
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน